ห้า อันดับ ประเทศผู้ส่งออกสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก กับ Kaset Man เกษตรไทยก้าวไกลทั่วโลก อันดับที่ ห้า ประเทศบราซิล สินค้าเกษตรที่สำคัญของประเทศบราซิลนั่นก็คือ ถั่วเหลือง เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมู น้ำส้ม และกาแฟ นี่คือสินค้าเกษตรที่สำคัญที่ทำให้ประเทศบราซิล เป็นประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ ห้า อันดับที่ สี่ ประเทศฝรั่งเศส สินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโพด ผักกาดหวาน องุ่น แอปเปิล ลูกแพร ผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ซึ่งเนยแข็งทำมาจากนมวัวและนมแพะนับว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งทำให้ประเทศฝรั่งเศสมีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลก ส่วนอันดับที่สามนั่นก็คือประเทศเยอรมนี เราคงทราบกันดีว่าสินค้าส่งออกที่สำคัญของเยอรมนี ก็จะเป็นเครื่องจักรกล รถยนต์ อุปกรณ์ไฟฟ้า เวชภัณฑ์ยาต่างๆ แต่ใครจะรู้นะครับว่า สินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่ส่งออกเป็นมูลค่าสูงที่สุดเป็นอันดับสามของโลก อันดับที่สอง ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศที่ได้ชื่อว่าอยู่ต่ำกว่าน้ำทะเล แต่มีสินค้าเกษตรหลักคือดอกไม้ หัวดอกไม้ เมล็ดพันธุ์ รองลงมาคือพวกเนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากนมไข่ ชีส ผัก และผลไม้ ซึ่งทำให้เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก ส่วนอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสินค้าที่สำคัญได้แก่ธัญพืช ใบยาสูบ เนื้อสัตว์ อาหารสัตว์ ผลไม้ น้ำมันพืช และเนื้อสัตว์ต่างๆ นี่ก็คือ ห้า อันดับแรกของประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรมากที่สุดในโลก ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ร่วมเป็นกำลังใจให้กับ Kaset Man ได้นะครับ ขอบคุณครับ